การนั่งสมาธิ เป็นการสร้างบุญที่เกิดจากการบำเพ็ญจิตตภาวนา บุญก็คือความสงบ หรือความสุขที่ได้จากความสงบ ที่เป็นความสุขที่เหนือกว่าความสุขทั้งปวง จะเรียกว่าเป็นบุญที่สูงสุดก็ได้ คือบุญที่เกิดจากการทำใจให้นิ่งให้สงบ การที่จะทำใจให้นิ่งให้สงบได้ ร่างกายเวลานั่งสมาธิร่างกายต้องนั่งนิ่งเฉยๆไม่ขยับ พอเริ่มต้นภาวนาแล้วอย่าไปขยับร่างกาย เพราะถ้าไปขยับร่างกายนี้ใจจะไม่นิ่งใจจะกลับมา คอยยุ่งกับร่างกายอยู่เรื่อยๆแล้วเวลาเริ่มนั่งแล้วพอรู้สึกว่าร่างกายคันตรงนั้นคันตรงนี้ก็อย่าไปสนใจ เจ็บตรงนั้น ปวดตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจ ให้ผูกใจไว้กับกรรมฐาน คืออารมณ์ที่จะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจไม่ให้ใจลอยไปกับเรื่องราวต่างๆ ที่มาปรากฏในขณะที่กำลังนั่งสมาธิอยู่ อย่านั่งเฉยๆต้องมีกรรมฐานไว้เป็นที่ผูกใจ ถ้าไม่มีกรรมฐานเดี๋ยวใจจะลอยไปลอยมา ลอยตามสิ่งนั้นลอยตามสิ่งนี้ ถ้ามีการเลื่อนลอยไปใจก็จะไม่นิ่งไม่สงบไม่สามารถเข้าถึงความสุขที่เกิดจากความสงบได้ นั่งสมาธินี้เราไม่ต้องการรู้อะไร ไม่ใช่การนั่งสมาธินี้ไม่ใช่เป็นการนั่งวิปัสสนา นั่งสมาธินี้เพื่อทำใจให้นิ่งให้สงบ ให้หยุดคิดให้เกิดความสุข ให้เกิดอุเบกขา อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการ จะได้ผลก็ต้องมีสติคอยกำกับใจ อย่าปล่อยให้ใจคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ ให้อยู่กับกรรมฐาน กรรมฐานที่เราถนัดถ้าเราถนัดดูลมหายใจเข้าออกเราก็ดูลมหายใจเข้าออก ถ้าเราถนัดบริกรรมพุทโธเราก็บริกรรมพุทโธ ถ้าเราถนัดการสวดมนต์เราก็สวดมนต์ไปก่อน เราทำวิธีที่เราถนัดที่เราทำแล้วเกิดความสงบได้ไม่จำเป็นจะต้องตามคนอื่นคนอื่นเขาทำอย่างนั้นคนอื่นเขาทำอย่างนี้ แต่เราไม่ได้ทำแบบเขาเราไม่ต้องไปทำตามแบบเขาก็ได้ ถ้าเรามีวิธีของเราเองที่ทำให้ใจของเรานิ่งให้สงบได้เราก็ทำวิธีของเรา แต่ข้อสำคัญต้องมีอะไรผูกใจไว้ ต้องมีลม มีการดูลมต้องมีการบริกรรมพุทโธ หรือต้องมีการสวดมนต์ หรืออาจจะมีการระลึกอย่างอื่นก็ได้บางคนก็ระลึกถึงอสุภะก็ได้ ระลึกถึงอาการสามสิบสองของร่างกาย ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก ก็ได้บางคนระลึกถึงความตายก็ได้ เกิดมาแล้วเดี๋ยวก็ต้องตาย ตายตายตายอยู่กับความตายไปเรื่อยๆก็ได้ แต่ต้องมีอะไรให้ใจทำให้ใจมีอะไรผูกใจไว้ไม่ให้ไปคิดเรื่อยเปื่อยไม่ให้ไปเกิดความอยากต่างๆถ้าเกิดความอยากเกิดความคิดแล้วใจจะดิ้นใจจะนิ่งอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วจะรู้สึกทรมานใจ แล้วเวลานั่งสมาธิถ้ามีอะไรมาปรากฏ เช่นอาจจะมีเสียงรอบข้างเราก็ไม่ต้องไปสนใจ มีแสงมีสีอะไรปรากฏขึ้นมาในใจก็ไม่ต้องไปตามรู้ กลับมาที่กรรมฐานของเรา กลับมาที่อารมณ์เราใช้ผูกใจไว้ อย่าทิ้งกรรมฐานต้องอยู่กับกรรมฐาน แล้วใจจะค่อยๆสงบ ค่อยๆเย็นลงไป สำหรับบางคนใจก็อาจจะสงบแบบพรวดพราดก็ได้ เหมือนกับตกจากที่สูงลงมา อันนี้ไม่มีใครไปกำหนดได้ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน อย่าไปเล็ง อย่าไปลุ้น เมื่อไหร่จะรวม เมื่อไหร่จะสงบ ถ้าไปลุ้นแล้วจะไม่สงบ ถ้าอยู่กับกรรมฐานแล้วเดี๋ยวก็จะสงบเอง ต่อไปนี้ก็จะนั่งสมาธิกัน จนกว่าจะหมดเวลา